สวัสดีครับกับผมร้อยตรีนทีธรรมคันธาอนุศาสนาจารย์กรมทหารสื่อสารที่1ขออนุญาตนำเสนอสาระธรรมดังนี้ครับ ใน EP ก่อนผมพูดถึงธรรมรัตนะ ในวันนี้กับผมขออนุญาตนำเสนอสังฆรัตนะครับ พระธรรมเป็นมรดกพระพุทธเจ้าทรงค้นพบมรดกและทรงนำมาเผยแผ่พระสงฆ์เป็นผู้รักษามรดกไว้โดยตรงมรดกนี้จะตั้งอยู่ได้อย่างยั่งยืนก็เพราะอาศัยบริษัทสี่ซึ่งมีพระสงฆ์เป็นผู้นำ และมีคฤหัสถ์เป็นผู้สนับสนุน พระสงฆ์เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ถึงความเจริญรุ่งเรืองเพราะท่านเป็นผู้นำทางศาสนา ทั้งในด้านการให้ความรู้ทางพระธรรมวินัยทั้งในด้านการปฏิบัติกิจของพระศาสนา พระสงฆ์มีสองประเภทครับ 1. สมมุติสงฆ์คือสงฆ์โดยสมมุติได้แก่พระภิกษุที่ประชุมกันเพื่อทำสังฆกรรมตั้งแต่4รูปขึ้นไปตามชนิดของสังฆกรรมครับ 2. อริยสงฆ์คือท่านที่บรรลุมรรคผลตั้งแต่โสดาบันเป็นต้นไปเมื่อจะกล่าวโดยอ้อมก็หมายถึงพระภิกษุที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อความเป็นอริยะครับ การจะเป็นพระสงฆ์ จะต้องมีคุณสมบัติและผ่านกรรมวิธีโดยสมบูรณ์ คือจะต้องมีอายุครบมีอวัยวะสมบูรณ์ไม่เป็นโรคขัดต่อบรรพชาเพศเป็นไทยไม่มีหนี้มีบริขารครบและบิดามารดาอนุญาตและจะต้องผ่านการบรรพชาอุปสมบทท่ามกลางสงฆ์ซึ่งมีจำนวน 5-10 รูปตามแต่กรณีครับ พระสงฆ์เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาและเป็นปัจจัยแห่งความเจริญของพระศาสนามีหน้าที่ ที่เรียกว่าธุระ2ประการครับ 1. คันธธุระ มีหน้าที่ศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัยและสั่งสอนผู้อื่น 2. วิปัสสนาธุระ มีหน้าที่อบรมจิตให้เบาบางจากกิเลส งานที่เป็นเบ็ดเตล็ดของพระสงฆ์นอกจากนี้มีมากมายครับเช่นงานสังคมสงเคราะห์ และอื่นๆซึ่งไม่ขัดต่อพระธรรมวินัยของพระสงฆ์ การที่เราถือพระสงฆ์เป็นสรณะนั้นก็เพราะท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยและสอนให้ผู้อื่นปฏิบัติตามได้ด้วย จึงชื่อว่าเป็นศาสนทายาทที่สมบูรณ์ทีเดียวครับ